กับหายมันคู่กันเนาะแล้วบางทีไม่รู้ว่าอะไรมาก่อนอะไร บางทีมันหายเราเลยหา <laughs> แล้วบางทีเพราะว่า เราหาเราจึงเจอว่ามันหาย <laughs> สองสิ่งเราคิดว่ามันเป็นผลผกผันกัน แล้วก็น่าสนใจว่าตอนที่บทคณะราษฎรหายเนี่ย มันก็เลยทำให้คนหาแล้วก็หาความหมายของเรื่องคณะราษฎรมากขึ้น เราคิดว่านั่นมันก็เป็น ผลที่คนที่ทำให้หมุดหายอาจจะไม่คาดว่ามันจะเกิดแบบนั้น แต่มันก็เกิดขึ้นเพราะหาและหายมันไปด้วยกันค่ะ เราคิดว่าแล้วมันเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลา มันไม่ใช่แบบว่าเกิดขึ้นแล้วจบไปเนาะเพราะฉะนั้นการต่อสู้มันก็ต่อเนื่องตลอดเวลา วันนี้เราตื่นเช้าตื่นตั้งแต่ตี 4กว่า เพิ่นมีธุระตอนเช้า
อ๋อนึกว่าจะรำลึกแบบย่ำรุ่งเหมือน
ไม
<laughs> โอ่เค
แต่ว่าก็เลย
<laughs>
ได้ความรู้สึกได้เกิดอาการว่า เฮ้ยลองนึกว่า เมื่อ 93 ปีที่แล้วเนี่ย ในฐานะชาวสยามตื่นขึ้นมานี่เราจะ รู้สึกอะไร เราจะเข้าใจว่าอะไรมันกำลังเกิดอะไรขึ้น เราคิดว่า ส่วนใหญ่ น่าจะงงๆและอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะถ้าออกไปนอกหัวเมืองเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันก็ยังเป็นยุคที่โทรศัพท์ก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีข่าวสารที่จะกระจายออกไปเนี่ย เข้าใจว่าคณะราษฎรก็เตรียมเฉพาะคนที่จะไปตามจุดชุมนุมชนต่างๆแล้วก็อ่านเพราะตอนนั้นประชาชนก็ยังอ่านหนังสือไม่ได้ก็คอยอ่านข้อความคำประกาศของคณะราษฎรให้ประชาชนได้รู้ถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เราคิดว่าเป็นชาวสยามตอนนั้นก็คง งง แล้วมันก็อาจจะบอกกันอย่างถ้าเราไม่โรแมนติไซส์คณะราษฎรนะเราคิดว่า ความเป็นจริงอันนึงของการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน 2475 ก็คือวันนี้เราพูดกันว่าประชาชนไม่อยู่ในสมการ การปกครองของไทยประชาชนก็ไม่อยู่ในสมการของการเปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนั้น ด้วยเหมือนกัน คือประชาชนในความหมายกว้างนะคะจริงๆก็คือว่าในคณะราษฎรก็มีพลเรือนหลายคนที่เข้ามาสู่บทบาทของการเป็นแกนนำในการเปลี่ยนแปลงแต่ถามว่า ประชาชนมีโอกาสทำความเข้าใจมีโอกาสรับรู้มีโอกาสร่วมตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้มีเพราะว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่ใช่สังคมที่ประชาชนจะตัดสินใจเพราะว่ามันเป็น สมบูรณาญาสิทธิราชย์เพราะฉะนั้นอำนาจอธิปไตยมันไม่ใช่ของประชาชนอยู่แล้วมันจึงไม่แปลกก็คือมีคณะที่ทำการแต่สิ่งที่ทำให้สมการประชาชนไม่อยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตอนเริ่มก่อการมันอาจจะไม่ได้มีประชาชนเข้ามาร่วมได้มากนักเพราะว่าเราคิดว่ามันก็เป็นปฏิบัติการลับสุดยอดเหมือนกันมันก็ไม่สามารถเข้าใจว่าอาจารย์ปรีดีเองก็ยังบอกท่านผู้หญิงพูนสุขไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรเพราะนั้นมันก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้แต่สิ่งที่ทำให้ ประชาชนไม่อยู่ในสมการต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันคือเรื่องที่ ปกป้องพูดเรื่องที่อาจารย์ชาตรีพูดก็คือการต่อสู้กันในการสร้างเรื่องเล่า narrative คือมันมีการต่อสู้กันตลอดหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ตามเนี่ย คณะเจ้ากับคณะราษฎรใช่ไหมคณะราษฎรก็ยังมีการพยายามช่วงชิงความหมาย ชัดๆเลยรัฐธรรมนูญ ลากมาได้ไม่เท่าไหร่ ไม่ถึง3เดือนด้วยซ้ำไม่สัก 4-5 เดือนจากมิถุนาใช่ไหมคะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว27มิถุนา10ธันวามาแล้วเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งพระราชทานโดย ในหลวงโดยพระมหากษัตริย์ คือการพยายามเปลี่ยนความหมายแบบนี้มันเกิดขึ้นตลอดแล้วมันก็อยู่กับการช่วงชิงเพราะนั้น ประชาธิปไตยไทยเมื่อเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจึงอยู่ในสมการอำนาจของชนชั้นนำ มาซะเป็นส่วนใหญ่ มีโอกาสไม่มาในช่วงปีหลังๆเท่านั้นเองที่อาจจะเริ่มมีกระบวนการความเคลื่อนไหวของประชาชน แล้วก็ถามว่าสิ่งเหล่านี้ความเปลี่ยนแปลงมันจริงไหมในฐานะที่อายุมากที่สุดบนเวทีนี้นะคะก็อาจจะบอกได้ว่า เราโตมาในทันยุคที่สนามหลวงยังเป็นพื้นที่ของประชาชน สนามหลวงยังมีตลาดนัดหนังสือมือสอง แล้วมันเป็นความสุขมากในเวลาที่แบบสุดสัปดาห์เราได้ไปเดินเที่ยวสนามหลวงแล้วมันเป็นพื้นที่ของประชาชนจริงๆจนถึงทุกวันนี้สนามหลวงมันก็ถูกเอาคืนพื้นที่ไปเรื่อยๆจนเราเชื่อว่า นักศึกษาธรรมศาสตร์นะทุกวันนี้คงนึกภาพไม่ออกว่าที่แบบเราเรียนเสร็จแล้วเราไปนั่งเล่นริมสนามหลวงเล่นอะไรกินอะไรต่างๆแถวนั้นเนี่ยคือความหมายซึ่งมันเป็นพื้นที่ของประชาชนมันถูกทำให้หายไปสนามหลวงซึ่งแปลว่าตอนเราโตมาตอนเราเด็กๆเราโตมาเราเข้าใจว่าอ๋อสนามหลวงมันก็คือที่ของหลวงแต่หลวงในความหมายที่เป็น Public ไม่ใช่หลวงในความหมายที่เป็น Royal คือหลวงที่เป็น Public มันถูกเปลี่ยนให้เป็นหลวงที่เป็น Royal เราคิดว่านี่เป็น คือก่อนที่อาจารย์ชาตรีจะลุกคืบหลายๆเรื่องเนี่ยเอาเข้าจริงเราว่าสนามหลวงนี่มัน เปลี่ยนพื้นที่การใช้พื้นที่นี่มันเปลี่ยนนิยามความรู้สึกอย่างมาก แล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงค่ะถ้าหลายคนได้ไปในยุโรปก็จะเห็นว่า เมืองในยุโรปเนี่ยทุกพื้นที่มันมีความทรงจำแล้วมันมีเรื่องเล่า ใน เวลาเราเดินไปไม่ว่าจะในเบอร์ลินหรือในอัมสเตอร์ดัมเราจะเห็นว่ามันมีหมุดสีเหลืองๆที่เป็นรายชื่อของคนซึ่งถูกฆ่าตายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองคนยิวคนนี้ถูกฆ่าตายตรงเคยอยู่ตรงพื้นที่นี้เหล่านี้มันคือความทรงจำแล้วมันเป็นความทรงจำที่มีผู้คนอยู่เราไปตามท้องถนนในรอตเทอร์ดัมเนี่ยแต่ละมุมชื่อถนนที่เขาตั้งเนี่ยมันจะมีหมุดหมายที่บอกว่าถนนนี้เป็นของบทเป็นกวีคนนี้กวีคนนี้อยู่ตรงนี้ ถนนตรงนี้เป็นคือมันเป็นคนซึ่งมีความหมายเป็น local hero ที่ไม่ได้มีความหมายแค่ต้องเป็นทหารเป็นนักรบแต่เป็น เป็นประชาชนธรรมดาเป็นศิลปินเป็นกวีหรือเป็นสสที่ทำนโยบายที่มันมีความหมายอย่างมากต่อคนที่อยู่ในตรงนั้นต่อความเปลี่ยนแปลงคือเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นจริงอะค่ะเวลาที่ความทรงจำมันถูกทำให้ไม่อยู่แล้วมันไม่ใช่ความทรงจำแต่มันคือข้อเท็จจริงถ้าพูดอย่างถึงที่สุดก็คือข้อเท็จจริงชุดหนึ่ง เรื่องเล่าชุดหนึ่งมันถูกทำให้หายไปดังนั้นเวลาที่บอกว่า2475อะไรหายไปเราไม่รู้มันไม่มีตั้งแต่ต้นหรือเปล่าแต่ว่าความพยายามที่พยายามจะสร้างไม่ว่าจะทั้งในรัฐธรรมนูญหรืออะไรมันก็ถูกการต่อสู้ต่อรอง บวกกับ วิธีการช่วงชิงอำนาจในยุคที่มันมีทั้งรัฐประหารเราเจอกับรัฐประหารกี่ครั้งมันยังเป็นการช่วงชิงกันในลักษณะของชนชั้นนำ คราวนี้ประเด็นว่าประชาชนเริ่มมีปากเสียงกันแบบไหนเนี่ยเราคิดว่าอันนี้ตามเท่าที่อยู่ในประสบการณ์เท่าที่อาจจะพอเอื้อมถึงก็คือ เราเข้าใจว่าหลัง 14 ตุลา 16 แล้วก็รวมไปถึงช่วงเวลาก่อน 6 ตุลาเนี่ยขบวนการนิสิตนักศึกษา กรรมกรแล้วก็ชาวนาคือมันเป็น3ประสานซึ่งมีพลังมากแล้วมันเป็น3ประสานที่ทำให้คำว่าประชาชน มีความหมายจริงๆในเชิงเป็นดุลของการที่จะเข้ามา คัดง้างคัดค้านกับการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางอำนาจ แต่ว่าการถูก เรียกว่าอะไรนะไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจนอกระบบอำนาจมืดของการสังหารผู้นำในตอนนั้นรวมไปถึง การ ล้อมปราบหลัง 6 ตุลาเราคิดว่าขบวนการนักศึกษา นักศึกษาแรงงานแล้วก็ชาวนาเนี่ย มันถูกทำให้หายไปแล้วก็ประชาชนที่สู้ในระบบตรงนี้หายไปประชาชนถูกทำให้กลายเป็นแค่จิ๊กซอว์ของการตัดสินใจว่าใครจะเข้าสู่อำนาจ ในตอนเลือกตั้ง ซึ่งก็ถูกบอกอีกว่าไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยหรือว่ากลไกเนี่ยมันก็พิกลพิการมันก็คอร์รัปมันก็อะไรทั้งหลายเราเลยคิดว่า ประชาชนไม่ถูกทำให้อยู่ในสมการ แต่ว่า เราคิดว่าสิ่งที่มันน่าเศร้ากว่านั้นก็คือว่าในช่วงเวลาที่มันมีความตื่นตัวของประชาชนโดยเฉพาะเราอาจจะเห็น ชัยชนะที่พอจะลำไรมาบ้างตอนหลังพฤษภา2535มันมีความเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ว่า ช่วงของเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในช่วง2ทศวรรษหลังที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าสงครามประชาชนมันถูกทำให้กลายเป็นสงครามสีเสื้อ ประชาชนถูกทำให้เป็นศัตรูซึ่งกันและกันเอง เราว่าอันนี้มันบั่นทอนพลังและอำนาจของประชาชนและประชาชนถูกฉวยใช้ พอสมควรเราก็เลยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่ ถูก ซอกกร่อนบ่อนทำลายโดยใครไม่รู้ทำให้หายไปในเรื่องของ พลังของประชาชน เราคิดว่าประชาชนจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพยายามสู้ไหมสู้แล้วก็สู้กันในทุกวิถีทางอันนึงที่อย่างเราเลือกมาทำตอนนี้เนี่ยค่ะใครจะไปนึกว่าเรียนวารสารอยู่ดีแล้วก็ทำสื่ออยู่ดีๆทำไมต้องมาเรียกร้องรัฐธรรมนูญเพราะว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญมันคือเครื่องมือในการที่เราจะเปลี่ยนสังคมไทยให้เป็นสังคมที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในการต่อสู้แล้วไม่ว่าจะ เรื่องสว ซึ่งเราเห็นว่าเป็นอุปสรรค มันเป็นมรดกมันเป็น ซากปรักหักพังที่มองเห็นอยู่จากรัฐธรรมนูญ 60 และถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเนี่ย ไอ้ ซากประวัติศาสตร์อันนี้มัน ก็ทำหน้าที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงอยู่เพราะนั้นก็จำเป็นอยู่เองที่ ประชาชนได้แสดงพลังเราก็เป็นหนึ่งในประชาชนที่รู้สึกว่าสามารถทำอันนั้นได้คือเรารู้สึกว่าประชาชนไทยเนี่ย คนที่รู้สึก รู้สากับเรื่องเหล่านี้เนี่ยซึ่งมีไม่น้อยนะคะทำอะไรได้ก็อยากจะทำ เราก็คิดว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งไม่รู้ว่าภาคแรกอาจจะใช้เวลาเยอะไปหรือเปล่าค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณพี่จิ๋วมากนะคะในมุมมองของคนที่
เชิงความหวังเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องการ connect the dot อะคือการเชื่อมต่อจุด งานที่อาจารย์ชาตรีทำเมื่อ ตั้งแต่หลังรัฐประหาร 49 ซึ่งพยายามพูดถึงเรื่อง ความหมายของคณะราษฎรที่ถูกทำให้หายไปการพยายามรื้อทิ้งรื้อความหมายเหล่านี้ทิ้งเนี่ย มันดูแบบเป็นงาน ยากมากๆแต่มันก็เป็นงานที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเราคิดว่าโดยงานนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คนก็เริ่มพูดถึงคณะราษฎรผ่านเรื่องความหมายแบบนั้น แล้วเราก็ คือเราเนี่ย เชื่อว่าทุกคนโตมาในระบบการศึกษาไทยเนี่ยเรามีการศึกษาประเด็นเรื่องคณะราษฎรแทบจะไม่มีเลยเราไม่อยู่ในความทรงจำเลยเรียนวิชาประวัติศาสตร์หรืออะไรเราจะไปจำอยุธยาสุโขทัยได้มากกว่าจะมาจำ การเปลี่ยนแปลง2475เราคิดว่าทุกคนก็ไม่ต่างกันแล้วถ้าเราไม่ได้เรียนในคณะแบบรัฐศาสตร์นิติศาสตร์หรืออะไรที่มันว่าด้วยเรื่องสิ่งเหล่านี้โดยตรงเนี่ยไม่มีทางรู้เช่นกันเราก็ไม่ได้รู้ไม่ได้อินอะไรตั้งแต่ต้นไม่ได้รู้ว่าอะไรเรื่องคณะราษฎรคืออะไรแล้วเราก็คิดว่า connect the dot ที่สำคัญก็คือว่าตอน การชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยปี 2562 เราคิดว่านั่นคือการ connect ปัจจุบันไปกับอดีตของคณะราษฎรอย่างสมบูรณ์ที่สุด การพูดถึงการหยิบเรื่องราวต่างๆ มาพูดถึงความเข้าใจการอธิบายความเกี่ยวกับเรื่องคณะราษฎรมันเกิดขึ้นอย่าง เรียกว่าอะไรเป็นปกติและเราก็ได้รู้จักเรื่องราวในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการปกครองมากขึ้นกว่าในรอบ 50 กว่าปีที่ผ่านมาที่เติบโตมาซะอีก เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันเป็น connect the dot อะค่ะ ความหวังมันจึง เราอาจจะยังไม่เห็นชัยชนะของเรานะวันนี้ แต่สิ่งที่เราทำบนความเชื่อที่ถูกต้องเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่เราเดินแล้วมันพาเราไปสู่สังคมแบบที่เราคาดหวัง การต่อสู้ในทุกสังคม และโดยเฉพาะถ้าพูดถึงในประสบการณ์ที่เรามีกับสังคมไทยเนี่ย ประชาธิปไตยในสังคมไทย มันเป็นการสู้แบบมาราธอนนะคะ มันไม่ใช่การสู้ที่เราคิดว่าเราจะได้เห็นชัยชนะแค่พลิกฝ่ามือ คนที่เขาทำได้แบบแค่พลิกฝ่ามือเนี่ยเขามีแต่กองทัพเท่านั้นแหละ เพราะเขามีอำนาจและกำลัง แต่ประชาชนอย่างเราเนี่ยต้องคิดถึงการต่อสู้ที่ยืนระยะ การต่อสู้ที่มันต้อง ยืนระยะได้ยาวๆ แล้วก็จดจำบทเรียนที่จะไม่ผิดพลาดกันซ้ำๆ เราก็ต้องเชื่อมร้อย เชื่อมโยงกันให้ได้ การมีเพื่อน การมี community เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรายืนระยะได้ แล้วถ้าเหนื่อย ตอนไหนรู้สึกว่าไม่ไหว ไม่ต้องแบกมันไว้ตลอดเวลา เหนื่อยก็พักค่ะ ให้คนอื่นลุกขึ้นมาทำแทนสลับกันบ้าง เพื่อที่เราจะยืนระยะได้นานๆ แล้วถามว่าเรามีความหวังกับสังคมทางไหน เรามีความหวังกับผู้คนในสังคม เรามีความหวังกับ ผู้คนที่ยังยืนต่อสู้ หรือถึงวันนี้ถ้าเขายังไม่ยืนขึ้นต่อสู้ ถึงวันหนึ่งที่เขาเห็นและเขารู้สึกกับมัน เขาก็จะลุกขึ้นมาร่วมต่อสู้ แต่เหนื่อยก็พักนะคะ เราต้องยืนระยะให้ยาวๆค่ะ